นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอิทธิพลของอรารยธรรมจีนกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะถึงยาวราชแล้วพิมพ์อยากทานอะไรดีคะพิมพ์ยังนึกไม่ออกเลยคะ่ะเราเดินดูไปเรื่อยๆก่อนได้ไหมคะคุณแม่ได้สิคะ เอ๊ะนั่นเขากำลังคั่วกาแฟกันใช่ไหมคะคุณแม่ไม่ใช่ลูกเขากำลังคั่วเกาลัดค่ะและที่ลูกเห็นเป็นสีดำๆนั่นก็คือกากกาแฟแล้วทำไมต้องเอากากกาแฟมาคั่วกับเกาลัดด้วยล่ะคะเพราะช่วยเก็บความร้อนไว้ได้นานช่วยให้เกาลัดสุกเข้าถึงเนื้อข้างในและมีกลิ่นหอมค่ะร้านอาหารตรงนั้นน่าทานจังเราทานร้านนี้กันนะคะ พิมพสั่งอะไรดีคะพิมพเอลกอยซีมีกับขนมจีบค่ะส่วนฉันขอก๋วยจั๊บที่หนึ่งค่ะน่าทานจังเลยค่ะคุณแม่พิมพรู้ไหมคะว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้รวมทั้งกะลัดที่พิมพ์ได้เห็นระหว่างทางเดินนั้นล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่ชาวจีนนำมาเผยแพร่ในประเทศไทยเราทั้งสิน้นถ้าอย่างนั้น คนที่เผยแพร่อรารยธรรมจีนในประเทศไทยก็มาจากชาวจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแน่ๆเลยใช่ไหมคะไทยและประเทศเพื่อนบ้านในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการติดต่อค้าขายกับจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณเหมือนกันผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่อ,อรารยธรรมจีนเข้ามาในดินแดนไทยและประเทศเพื่อนบ้านก็คือพ่อค้าชาวจีน พระพิสุกและนักการทูตโดยใช้เส้นทางทั้งทางบกและทางน้ำอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเส้นทางทางบกและทางน้ำใช้เส้นทางใดเราไปหาความรู้เพิ่มเติมกันในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยค่ะช่วงนี้ชี้แนะสวัสดีค่ะน้องๆเส้นทางบก คือเส้นทางบนภาคพื้นทวีปได้แก่ทางตอนเหนือของประเทศพม่าและเวียดนามในปัจจุบันส่วนเส้นทางน้ำนั้นเริ่มต้นจากเมืองท่าริมแม่น้ำโขงของหยุนหนานหรือยูนานในปัจจุบันถึงเมืองท่าบริเวณปากแม่น้ำโขงประเทศเวียดนามและนอกจากนี้ยังมีเส้นทางทางทะเลใช้เดินเรือสำเภาจากเมืองทางตอนใต้ของจีน เรียบชายฝั่งลงมาจนถึงช่องแคบมาละกาคุณแม่คะแล้วหลักฐานที่แสดงถึงการเข้ามาของอารยธรรมจีนในประเทศของเราและประเทศในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอะไรบ้างล่ะคะหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีการติดต่อระหว่างจีนกับคนในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือจดหมายเหตุซึ่งเป็นบันทึกของทูตจีนที่เข้ามาติดต่อกับกษัตริย์ฟูนันและอาณาจักรขอมหรือประเทศกรัรมพูชาในปัจจุบันเมื่อพันกว่าปีมาแล้วรวมถึงซากเรือสำเภาที่มีเครื่องถ้วยชามบรรทุกมาพบอยู่ตามเมืองท่าต่างๆในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ ลูกรู้ไหมคะว่าคนไทยเรารับเอาประเพณีบางอย่างของจีนมาผสมผสานกับประเพณีของสังคมไทยเช่นรับเอาลัทธ,ธิของจื้อที่เน้นการเคารพบ,บูชาบรรพบุรุษเป็นต้นโดยลัทธ,ธินี้ได้ก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีหลายอย่างในประเทศไทยเช่นพิธีไหว้เจ้าตรุษจีนพิธีกินเจซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะสอนให้คนเป็นคนดี คือมีความกระตันอยูและมีความเมตตาต่อสัตว์พิมพ์เคยเห็นเขาเชิดสิงโตและแห่มังกรช่วงตรุษจ,จีนถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าการเชิดสิงโตและแห่มังกรเนี่ยเราเป็นอารยะธรรมจีนที่เผยแผ่เข้ามาในบ้านเราใช่ไหมคะถูกต้องแล้วจ้ะนอกจากการเชิดสิงโตและแห่มังกรแล้วงิ้วก็ถือเป็นการแสดง ที่เรารับอารยาธรรมมาจากจีนด้วยค่ะมีบางวัดที่ได้รับอิทธิพลของสถาปัตยกรรมแบบจีนเห็นได้จากการที่มีมังกรประดับอาคารและหลังคาอีกทั้งยังมีงานปูนปั้นลายดอกไม้ประดับซึ่งเรานำมาประดับโบสถ์หรือวิหารเช่นที่วัดพระเชตุพนวิบลมังคลารามและวัดราชโอรสาราม ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่สามก็เช่นกันนอกจากสถาปัตยกรรมแล้วเครื่องดนตรีหลายชนิดที่แพร่หลายในประเทศไทยก็ได้รับอารยาธรรมจากจีนนะคะเช่นฉาบกลองรวมทั้งขิมที่ลูกเรียนในชั่วโมงดนตรีก็เป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับอารยาธรรมจากจีนเหมือนกันค่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเราจะรับอิทธิพลของอารยธรรมจีนมาหลายด้านเลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคำบางคำที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็มีที่มาจากภาษาจีนเช่นโตะ๊ะเก้าอี้ผักคณะในเมื่อเรารับอิทธิพลทางด้านภาษาจากจีนแล้วก็แสดงว่า จะต้องมีวรรณกรรมที่เราได้รับอิทธิพลจากจีนด้วยใช่ไหมคะเพราะภาษากับวรรณกรรมมักจะมาคู่กันเก่งมากค่ะพิมพ์วรรณกรรมที่เราได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีนก็คือสามก๊กกับไซอิ๋วรวมถึงด้านอาหารที่เรากำลังจะทานกันด้วยนะคะอาหารจีนนั้นส่วนใหญ่จะเน้นการย่างผัด ต้มและส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่ทำจากเส้นอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวก๋วยซีหมี่ที่พิมพ์สั่งและก๋วยจับของแม่เป็นต้นค่ะเอาละค่ะแม่ว่าเรามาทานอาหารกันก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวจะเย็นหมดแล้วเดี๋ยวแม่พาพิมพ์ไปไหว้สันเจ้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก่อนกลับบ้านระหว่างที่แม่กับพิมพ์กำลังรับประทานอาหารอยู่นั้นเรามาทำกิจกรรมสนุกๆก,กันนะคะหากน้องๆสนใจสามารถคลิกที่ปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลยค่ะ อนข้อไหนกันแน่ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องใครคือผู้นำอารยาธรรมจีนเข้าสู่ประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกต้องค่ะข้อใดแสดงถึงลักษณะของสถาปัตยกรรมที่ไทยได้รับอิทธิพลจากอารยาธรรมจีน เก่งมากค่ะฮักเกาเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมจีนด้านใดใช่แล้วครับข้อใดเป็นวรรณกรรมที่มีที่มาจากประเทศจีนถูกต้องค่ะเจ้าแม่กวนอิมแสดงถึงอิทธิพลของจีนด้านใดเยี่ยมไปเลยค่ะ เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะในข้อแรกนั้นใครคือผู้เผยแผ่อรารยธรรมจีนเข้าสู่ประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คำตอบก็คือพ่อค้าและนักการทูตชาวจีนค่ะเนื่องจากชาวจีนมีการเข้ามาติดต่อค้าขายกับประเทศไทยและประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านเส้นทางสายไหมและเส้นทางเดินเรือสำเภา ข้อที่สองข้อใดแสดงถึงลักษณะของสถาปัตยกรรมที่ไทยได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีนคำตอบก็คือมังกรประดับอาคารและหลังคาค่ะเนื่องจากมังกรประดับอาคารและหลังคาเป็นอิทธิพลของอารยธรรมจีนด้านสถาปัตยกรรมนาฏศิลป์และวรรณกรรมข้อที่สามหักเก่าเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมจีนด้านใดคำตอบที่ถูกต้องก็คือวัฒนธรรมด้านอาหารค่ะ เนื่องจากอาหารจีนจะเน้นการย่างนึ่งต้มและเน้นอาหารประเภทเส้นค่ะข้อที่สี่ข้อใดเป็นวรรณกรรมที่มีที่มาจากประเทศจีนคำตอบก็คือไซอิ๋วค่ะส่วนรามเกียรติ์เป็นวรรณคดีของอินเดียส่วนสังทองและเงาะป่าเป็นวรรณกรรมของไทยค่ะข้อสุดท้ายเจ้าแม่กวนอิมแสดงถึงอิทธิพลของจีนด้านใดคำตอบก็คือ อิทธิพลของอารยธรรมจีนด้านลัทธิความเชื่อค่ะเนื่องจากคนไทยนับถือเจ้าแม่กวนอิมในฐานะพระโพธิสัตว์ที่คอยโปรดหลาวมนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์และถือเป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าด้วยค่ะเอาละจะ้ะเดี๋ยวเราไปศาลเจ้ากันแล้วเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระขอพรก่อนกลับบ้านกันนะลูกค่ะแม่ไว้วันหยุดน้าคุแม่พาพิมพ์มาเที่ยวอีกนะคะได้เลยค่ะ น้องๆคะเราตามพิมพ์กับแม่เข้าไปไหว้พระขอพรข้างในกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ